สิเงี้ยสิเงี้ยเลยแหละ
หางชิโดชิเด
สวัสดีครับ
อืม
วันนี้วันที่ห้านะครับ
อ่ะ
ผมภูดลนะครับมาจากบริษัท พี เอช เค สองศูนย์ศูนย์ห้า นะครับวันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนของเจวนานะครับเจวนาบ้านบึงชนังนะครับนี่ครับอยู่ทางนี้นะครับสวัสดีครับ
นี่
ครับ
ค่ะ
เจวนาได้เอา My Power Set นะครับ My Plant หนึ่ง สอง สาม นะครับมาใช้กับลำไยในการเปิดตาดอกซึ่งไม่ได้สะสมเลยเนาะก่อนหน้านี้ครับ
ไม่ได้
แล้วเป็นไงบ้างครับที่ออกมาเนี่ยผลที่ออกมา
ก็พอใจ
ครับออกออกมาทั้งแปลงเลยนี่ครับสวยมากครับดูนะ
ค่ะ ค่ะทั้งแปลงเลย
เนี่ยครับ
ยอดมันอวบ
ยอดอ๋อ
อืม
ประทับใจตรงที่ยอดมันอวบครับ
มันอวบแล้วก็เขียว
นะฮะเห็นไหมฮะคุณสมบัติของ
ค่ะ
My Power Set นะครับทำให้ต้นนะครับสมบูรณ์ดอกสมบูรณ์นะครับแล้วก็อวบใหญ่นะครับดูสิครับ
ใหญ่ยาว
แล้วที่สำคัญนะครับ ตัวเมียนะครับออกมาเยอะมากเลยครับนี่ฮะดูตัวเมียเนี่ยครับ
ใช่
เนี่ยเนี่ยดูสิเนี่ยเนี่ยดูสิเนี่
เนี่ยครับทุกช่อเลยนะดูนะ
ทางนี้ทางนี้
ยเต็มเลยเนี่ยมีแต่ตัวเมียเห็นไหม
นะครับตัวเมียนี่ครับ
ตัวเมียทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยดอกตัวเมีย
เนี่ย ออกมาเยอะมากเลยออกตัวเมียมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ตัวผู้ก็จะออกมาตามหลัง นะครับแล้วเดี๋ยวเราเดินไปชมดูฝั่งนู้นเนาะเดี๋ยวอ่ะเนี่ยครับ
ขนาดใบแก้วนะเนี่ยได้ขนาดเนี้ยเนาะ
นี่ครับ
อืม
ซึ่งต้นนี้นะครับเป็นใบแก้วนะครับ
ต่อยาว
ใบแก้วทั้งแปลงอ่ะ
อ่ะใบแก้วทั้งแปลงเลยนะครับ ดูนี่นะครับนี่ติด
โอ้โหเนี่ยดูมันติดสิเนี่ย
คือเขา
ติดเยอะมาก
อ่าหลังจากที่ได้ใช้ไมแพลนเนี่ย ดอกตัวเมียเขาจะมาก่อนนะครับ ซึ่งชาวสวนเนี่ยเขา พอเห็นดอกตัวเมียมาก่อนกลัวไม่ติด
ใช่
ครับแต่ในคุณสมบัติของ My Plant สองเนี่ยเขามีแคลเซียมโบรอนเขามีอ่าแมกนีเซียมมีสังกะสีมีธาตุอาหารธาตุเสริมธาตุรองครบนะครับจะทำให้ ต้นไม้เนี่ยหลังจากที่ได้ฉีดพ่นไปแล้วนะครับ
โอ้ยออกดีเว้ยนะเอ้ยออกทุกต้นเลยอ่ะ
ก็จะสมบูรณ์นี่ครับดูทางนี้นะฮะ
เนี่ย
นี่ครับซึ่ง
ออกดีทุกต้นอ่ะ
เราไม่ต้องใช้ เราไม่ต้องใช้ ยาผสมเทียมเลยนะครับเราใช้เซตเดียวนะครับ My Power Set เซตเดียวครับ My Plant หนึ่ง สอง สามเนี่ย ฉีดเข้าไปเลยนะครับพี่น้องก็จะได้แบบสะพรั่งแบบนี้เลยนะครับถ้าสนใจยังไงก็สอบถามได้ที่
เราไม่ได้เอาตัวยามาเนาะ
Happy Team นะครับหรืออสอบถามทางเจวนาหรือเจพูนก็ได้ครับขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับถ้าสอบถามได้ที่เบอร์
ศูนย์หกสอง สี่สี่สอง เก้าห้าหกเก้า ค่ะ
ครับผมแล้วก็เจพูน
ศูนย์แปดเก้าสองหนึ่งห้าหกหกเก้าสาม
ครับหรือที่อ่า Happy Team ก็ได้ครับทักมาที่ ไลน์ ก็ได้ครับหรือเช็คเฟซทาง Facebook ก็ได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาและก็ให้คำแนะนำในการใช้ผลิตภัณฑ์ของ พี เอส เค อ่าในนามของ My Plant หนึ่ง สอง สาม นะครับผม
อืมไปดูทางนู้นออกดีมาก
อ่าสำหรับ ทริปนี้เราอ่าพอแค่นี้เดี๋ยวเรามาติดตามเป็นอ่า อี พี หนึ่ง สอง สาม เนาะติดตามจนเก็บเกี่ยวนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีขอบคุณอ่าเจนามากแล้วก็เจพูนด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อันนู้นไปเดินชมไปถึงนู่นเนอะภูมิดล
อ่าชมถึงนู่นนั่นแหละ <laughs>
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจารย์ต้นเนี้ยเนี่ยดูสิเนี่ย